นี่ก็กำลัง test เกมส่งมอบลูกค้านะครับ เครื่องนี้ของคนดังเลยเนี่ยอนันต์ไมทองคำนะฮะ โอเค นี้เล่นได้ปกตินะ test ให้เรียบร้อยนะฮะ สั่งมาซื้อเกมอะไรเนี่ยได้หมดเกมไหนลงฟรีลงให้เกมไหนเสียตังค์เราก็แจ้งลูกค้าว่าเกมนี้มันมีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับผมอ่ะสามเครื่อง 3 แบบ 3 สไตล์วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสเปคอะไรกันบ้าง เอาเครื่องนี้ก่อนมา เครื่องนี้ 11,990 เฉพาะเครื่องนะ ไม่รวมจอ 11990 เนี่ยอยู่กับ AMD Ryzen 5 4600G ครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GHz การ์ดจอเนี่ยเป็น Onboard Vega 7 นั่นเองฮะแล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv นั่นเองฮะ M.2 เป็น NVMe 256 GB จาก Klevv เช่นเดียวกันครับ บอร์ดตัวนี้เป็น MSI A520M ครับ แล้วก็ตัว power supply เนี่ยเป็น 600 วัตต์จาก Xigmatek นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือ IT Sonar Viking Warrior ครับ สเปคนี้ผมมองว่าเหมาะสำหรับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกันแล้วกัน แล้วก็อนาคตไปเติมการ์ดจอไปเติมอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่ามันสามารถใส่การ์ดจอแยกได้ ถามว่าไอ้11,990 มันผล test มันเป็นยังไงก็ถามแอดมินกันแล้วกันเนาะเราได้ทำผล test เกมทำสรุปให้ดูแล้วเรียบร้อยสำหรับสเปคนี้นั่นเอง อนาคตอัพได้ทุกส่วนนะ ต่อมามาดูเครื่องนี้กันครับ เครื่องนี้ของคุณไม่พูดไม่ได้ฮะอันนี้ของคุณอนันต์ไมทองคำครับ จบไปที่ 41,290 อันนี้คือราคาเฉพาะตัวเครื่องนะ แต่สุทธิแล้วเขาจบอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ 70,000 กว่าๆนะครับ เพราะเขามีจอ MSI 250 Hz เป็นจอ curve แล้วก็ชุด Simulator คือ Logitech G29 แล้วก็มีพวกโต๊ะเก้าอี้ gaming เก้าอี้ gaming โต๊ะอะไรคือมั่วตัวไปหมดเลยคือมันหลายอย่างนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ 70,000 กว่าบาทนั่นเองฮะแต่เรามาพูดถึงแค่ตัวเครื่อง เครื่องนี้ 41,290 สเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น Intel Core i5 Gen 13 13 500 14 Core 20 Thread Turbo 4.8 GHz RAM 32 GB DDR5 เป็นตัว bus เท่าไหร่นะตัวนี้ bus 6,000 นะครับจาก Klevv เป็นแรมสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดไฟด้วย RGB ตามนี้เลยนะครับผมเมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็น B760M จาก ASRock Phantom Gaming เป็นตัว Lighting นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ตัว M.2 ตัวนี้เป็น NVMe ครับ ความจุอยู่ที่2เทราไบต์นะครับ อ่ะจาก ADATA Read Speed ประมาณ 7,000 เมกนะครับ แล้วก็ชุดน้ำ 3 ตอนเป็นตัว CS 360นะครับ 360 มม จากซึนามินั่นเองครับ การ์ดจอเป็น Zotac Gaming ครับ GeForce RTX 4060 เป็นตัว8 GB GDDR6 Zotac White Edition นั่นเองครับ แล้วก็ตัวชุดสายถักนะครับ สายถักก็แบรนด์อะไรผมลืมชื่ออันนี้จริงๆ ขออภัยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สายถัก 24 pin แล้วก็ตรง 8 pin ที่ตัว การ์ดจอตามนี้นะครับ แล้วก็ power supply เนี่ยเป็นตัว 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Showman นั่นเอง เคสตัวนี้ก็ยอดฮิตตลอดกาลนะครับ Panorama Gaming Case ครับ เป็นแบรนด์ซึนามิ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นกระจกโค้ง ขออนุญาตไม่ลอกแล้วกันนะขี้เกียจติดคืนนะครับ ด้านหน้าก็เป็นกระจกโค้ง ด้านข้างก็เป็นกระจกแผ่นใส ก็เป็นทรงตู้ปลาแบบกระจกโค้งๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดรีโมทนะครับ รีโมทมันก็จะจอยไฟหมดเลย ชุดน้ำก็เป็น ARGB เห็นไหมเต็มระบบอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ปิดไฟเปิดไฟได้ตามใจต้องการตามนี้ในงบ 41,290 อันนี้ Forza ก็ลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันเนาะ frame rate ก็กระจุยกระจายแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเค ตามนี้ ต่อมาเครื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ฝากโปรสิ้นเดือนไปด้วยแล้วกัน 29 30 นี้มีโปรหลากหลายสเปคนะครับ ทักเข้าแอดมินเลยว่ามีชุดไหนอะไรยังไงที่จัดโปรโมชั่นบ้างนะครับ 24,680 24680 เครื่องนี้ลูกค้าน่าจะเอาไปต่อหลายจอนะฮะ เดี๋ยวผมดู output แป๊บหนึ่งนะครับว่าเครื่องนี้ output ได้กี่จอ 1 2 3 4 5 6 อ่ะโอเค เครื่องนี้ต่อออกได้ 6 จอในงบ 24,680 นะครับ เน้นไปแบบเทรดหุ้นเปิดกราฟอะไรของเขาก็ว่ากันไป หรือว่าทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันอะไรประมาณนี้นะ เครื่องนี้ CPU AMD Ryzen 5 4600G ครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GHz มาพร้อมกับ On Board ในตัวเป็น Vega 7 แล้วก็การ์ดจอแยกอย่าง AMD Radeon RX 6600 จาก Gigabyte Eagle นะ เป็นตัว 3 พัดลม 8 GB G DDR6 นั่นเองครับ มาพร้อมกับเมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็น MSI A520MA Pro นั่นเองครับ RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก King Bank นะครับ ก็คือ8 GB คูณ2 Dual Channel เป็น RAM RGB นะครับ อ่ะโอเค M.2 NVMe น่าจะไม่เน้นเก็บข้อมูลอะไรเยอะแยะครับ ก็เลยเอาไปที่ 256 GB จากเคปนั่นเองนะครับ ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม ครับ จาก Tsunami CS 360 นั่นเองฮะก็เป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดเป็นโมเดล ใช้คำว่าโมเดลใหม่ล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับชุดน้ำตัวนี้นะครับ ปรับไฟเปลี่ยนไฟได้ เคสก็เป็น Panorama Gaming Case นะครับ มีทั้งสีขาวสีดำให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะครับ Power Supply เป็นตัว 600 วัตต์นะครับ Z Power Plus จาก Sigma Tech นั่นเองครับ จบเรียบร้อยเครื่องนี้นะครับในงบ 24,680 ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปีอยู่แล้ว 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ แล้วก็ยังมีประกอบอีกเยอะมากๆ เพราะมันสิ้นเดือนและลูกค้าก็เงินเดือนเริ่มออกกัน หรือว่าใครอยากที่จะเวลาเราโพสต์โปรโมชั่นไปหน้าแฟนเพจอะไรเงี้ยนะครับว่าวันนี้มีส่วนลดมีอย่างนั้นมีอย่างนี้หรือว่าเวลามาถามแอดมินถ้ารู้สึกว่าโปรตัวนี้มันน่าสนใจนะครับก็สามารถมัดจำล็อกโปรโมชั่นไว้ก่อนได้1,000 2,000ว่ากันไปเราก็ล็อกสินค้าให้ไม่เกิน 45 วันหรือ 30 วันว่ากันไปตรงนี้นะครับแล้วก็คอมประกอบเนี่ยไม่มีอะไรตายตัวสเปคที่ผมพูดไปในแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจคนนั้นไม่ถูกใจคนนี้อาจจะถูกใจคนนั้นถูกใจคนนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจต้องการเอาให้มันตรงโจทย์ตรง type ตัวเองที่สุดแล้วกันนะครับตามการใช้งานแล้วกันเรื่อง ความสวยงามก็แจ้งได้ว่าอยากได้โทนขาวโทนดำอะไรประมาณนี้เราก็จัดให้ได้หมด ดังนั้นแล้วก็ติดต่อได้เลยที่BossPC การชำระเงินเก็บปลายทางก็ได้ หรือว่าโอนเต็มจำนวนก็ส่งฟรีอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เครดิต เราถ่ายคลิปถ่ายอะไรทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ไม่โกงกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วก็ลองดูที่หน้าแฟนเพจได้นะครับ ว่าเครดิตเราเป็นยังไง มีการถ่ายคลิป มีการไลฟ์สด มีการอะไรทุกวันหรือเปล่า นี้ก็ลอง ดูหน้าเพจแล้วก็บัญชีที่ให้โอนคือบัญชีบริษัทเท่านั้น ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่BossPC ครับผม